มีความรู้สึกที่เยอะมากขึ้นเรื่อยๆ ต้องมานั่งพูดคุย เพราะมีกลุ่มหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มของ gender identity disorder คือ มีแนวโน้มที่จะไปเป็น ความพึงพอใจจะเป็นเพศตรงข้าม แต่ในรูปแบบของที่ตัวเองเป็น ก็คือจะเป็นทอมมันว่าง่ายๆ พวกนี้ก็จะตัดผมสั้นจะ ไม่ใส่ยกทรงเลย ก็อย่างที่ว่าจะใส่เสื้อแบบรัดๆอย่างเงี้ยมา และถ้าเป็นมากๆถึงขนาดเขาเรียกว่าเป็น transvestite transsexualism ก็คืออยากจะไปเอาหน้าอกออกเลย ถ้าเด็กมีความรู้สึกหรือมีความพูดอะไรต่างๆพวกนี้ขึ้นมา พวกนี้จะมีความแตกต่าง พวกนี้ก็จะ มีน้ำหนักเยอะขึ้นที่จะเป็นอย่างนั้น แต่ทั้งหมดทั้งปวงนะครับ ไม่ได้เป็นความผิดปกติ เน้นย้ำก่อนนะครับ กลุ่มของเขาพวกเขาเป็นอย่างนี้ถือว่าเป็น variation หรือความหลากหลายทางเพศ เขาปกติ ถ้าเขายังเรียนได้ เขายังมีคบเพื่อนได้ เขายังอยู่ในสังคมได้เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ได้ ไม่ถือว่าเขาผิดปกติแต่อย่างใด มีพ่อแม่ มีแม่คนหนึ่ง มาร้องไห้กับผม ร้องไห้มากเพราะว่าเห็นลูกสาว นะครับ อย่างที่ว่านุ่งแต่กางเกงยีน แล้วนัดเจอเพื่อนแต่ผู้หญิงทั้งหมด แล้วก็ไปแอบเจอจดหมายรักของลูก กับเพื่อนผู้หญิง ก็มาร้องไห้เลยบอกว่าเลี้ยงลูกสาวกลายเป็นลูกชาย ก็เรียกว่านัดหมอมาหลายครั้ง แต่ลูกไม่ยอมมา มีอยู่ครั้งหนึ่งครั้งเนี้ยเอามาได้จับล็อกมาเลยแล้วก็ให้มานั่งพูดคุยกับหมอ เขาเรียนปีหนึ่งแล้วนะครับ ลูกก็ มาแบบเสียไม่ได้มาแล้วก็หงุดหงิดหงุดหงิดมาแล้ว จะคุยอะไรหมอจะพูดอะไร บอกหมอนะไม่ต้องรักษาหนูหรอก หมอไปรักษาแม่หนูไป หนูรู้ตัวเองมาตั้งนานแล้ว แต่แม่เพิ่งจะมารู้เห็นตอนจดหมายนั่นแหละ แม่โอ้โหฟูมฟาย ไม่สบายไปเลย หนูรู้มาตั้งแต่หนู มัธยมแล้ว หมอไปรักษาแม่ แม่ซึมเศร้าไปแล้ว ไม่ต้องมารักษาหนู ไม่ต้องคุยกับหนูเลย เพราะหนูไม่เปลี่ยน มันเป็นอย่างนี้ และนี่คือแฟน ยอมรับเลยเป็นอย่างนี้ได้ มันต้องเป็นอย่างนั้นจริงฮะ เพราะต่อไปครั้งต่อไปคือนัดแม่อย่างเดียว นะนี่ก็คือ ก็เป็นความรู้อีกด้านหนึ่ง อีกอันหนึ่งก็คือเหมือนกันตรงกันข้าม ก็ แม่พาลูกชายมา ลูกชายอันนี้ไม่มีท่าทางไม่เปลี่ยนแปลงเลยผู้ชาย อายุ35แล้วด้วยซ้ำผมก็เริ่มจะ ตีนผมเริ่มขึ้นสูงแล้วด้วยซ้ำ แต่ไม่แต่งงานสักที แต่มันเป็นความแตกก็ตอนเนี่ยตอนลูกไปเที่ยวเมืองนอกแล้วกลับมาพร้อมกับเพื่อนผู้ชาย แล้วมานอนที่บ้านน่ะ ก็ตกใจตายแล้วเอ๊ะมันยังไงกันเนี่ยทำไม เอาฝรั่งมานอนที่บ้านแล้วนอนห้องเดียวกันอีกต่างหาก ก็มารู้ว่า ลูกชายเป็นเกย์ ทั้งที่ไม่ได้แสดงเขาไม่ได้เป็นตุ๊ดไม่ได้เป็นกระเทยเป็นเกย์เลย ร้องไห้แม่นี่เป็นเขามีกิจการมีธุรกิจมีอะไรต่างๆว่าจะยกธุรกิจนี้ให้ลูกชายก็ที่ผ่านมาก็ผ่องถ่ายไประดับหนึ่งแล้ว แต่เห็นลูกชายพาสามีมาด้วยนี่ไม่รู้จะยก <laughs> มรดกให้สามีว่ายังไง ตกใจร้องไห้นะฮะก็เหมือนกันลูกชายคนนี้ก็บอกว่าหมอผมอะ เป็นอย่างนี้มาตั้งนานไม่ต้องเปลี่ยนผมหรอกครับ อาม่าคนนี้แกบอกว่าหมอ จะใช้วิธีรักษาจะหมดเงินกี่ล้านอัวไม่ว่า เอาลูกชายอัวกลับคืนมา ทำได้ไหม หมดเงินแค่ไหนผมก็ไม่รู้จะไปหมดเงินกับอะไรไม่รู้จะไปรักษายังไง มันก็ไม่ใช่ไปผ่าตัดแล้วมันจะหายก็ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรแบบไหนถึงจะหาย เอาเงินมาเป็นร้อยล้านก็ดึงลูกที่เป็นลูกที่ตัวเองคิดอย่างนั้นมาไม่ได้ แต่เขาไม่ต้องใช้เงินสักบาทเลย เขาใช้ความเข้าใจของเขาแบบเดิมแต่ คิดปรับใหม่ว่าลูกชายเขาเป็นอย่างนี้แต่ก็สามารถดูแลกิจการของเขาได้ แต่มีแค่เรื่องความพึงพอใจทางเพศเท่านั้นนะ ที่ไม่ใช่เป็นอย่างนี้ เขาจะคาดหวังว่าเขาจะอุ้มหลานเขาจะคาดหวังว่าเขาจะมีถ่ายทอดกิจการนี้ต่อไปสู่ระดับเหลนมีอย่างนี้ มันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วอย่างที่เขาคิดเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาคิดมาตั้งแต่เลี้ยงลูกมาเขาบอกเขาเลี้ยงลูกมาตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอยเห็นจูประธานโทษผมเป็นอาม่าก็พูดอย่างนี้แล้วเห็นจูมันมาเลี้ยงมาก็รู้อยู่แล้วเดี๋ยวมันโตขึ้นมันต้องสืบทอดตระกูลต่อไป แต่พังทลายคลืนลงมาใน35ปีย้อนหลังก็แกก็ฝังจิตฝังใจอย่างนี้มาก็จะไปโทษแกก็ไม่ได้เนาะ ก็ต้องบอก กับลูกชายไว้ว่ามันก็บาดเจ็บทางจิตใจของแม่เพราะว่าแม่เลี้ยงลูกมา35ปีส่งไปเรียนเมืองนอกไปอะไรทั้งหลายมาจนกระทั่งกลับมารับกิจการแล้วจะให้แม่เปลี่ยนภายในไม่กี่วันเนี่ย ก็ต้องเห็นใจแม่ด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นทำอะไรก็ต้องระมัดระวัง ก็กลับมาที่ปรองดองกันนั่นแหละครับก็ต้องค่อยๆมองกันคนละครึ่งทาง นะครับแต่ที่สุดก็ ต้องเดินไปด้วยกันอย่างนี้ก็ยังต้องเป็นแม่เป็นลูกได้เหมือนเดิม เห็นเวลาจวนมันฮะเห็นหลายๆคนก็ขยับลุกแล้วมีคำถามอีกไหมครับเชิญครับ ครับ พี่ชัยครับเชิญนะ
ครับ เออ
ผม
เดี๋ยว
ครับครับ
ผมอยากจะถาม
อ๋อฮะ ครับเชิญครับ
อย่างในเมืองจีนเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นพวก เกย์หรือว่าตุ๊ดหรือว่าทอม
ครับ
สาเหตุนี้มันเกิดจากอะไรครับ
อืม
ในเมืองจีนของคุณหมอก็ไปมา
ครับ
จะเห็นไหมฮะไม่เห็น
ฮะ
จะน้อยมาก
ครับ
หรือว่ามันเกี่ยวกับ สังคมเขาปิด หรือของเราเปิดมากเกินไป
ใช่ครับ ขอบคุณนะคำถามนี้เป็นคำถามที่ดีมาก
ครับ
แต่จะได้ไม่มีภาพพวกนี้เกิดขึ้น ครั้งแรกผมก็คิดอย่างนั้นจริงๆนะครับว่าวัฒนธรรมมันคงจะทำให้เป็นอย่างนั้นจริงเปอร์เซ็นต์เขาคงจะต่ำแต่ล่าสุดฮะ พอดีผม เพิ่งไปนั่งคุยกับ ไม่ขอเอ่ยชื่อดีกว่าไม่เอ่ยนะเป็นลักษณะ คนที่ทำงานทางด้านธุรกิจทางด้านสุขภาพเนี่ยแต่ไปอยู่ที่เมืองจีน แต่รู้ก็รู้ว่าเขาเนี่ยเป็นประธานโทษใช้ภาษาไทยคือตุ๊ดนะฮะ แล้วก็ต้องไปทำงานอยู่เมืองจีนประมาณสัก2 ปี ทำงานนะฮะไม่ได้ไปเรียนเพราะฉะนั้นไปทำงานเนี่ยเขาจะรู้จักกับคนแล้วเขาเป็นประเภท คนที่โซเชียลมาก ผมก็ถามเขากลับมาบอก ไม่อยากกลับมาเลย อ่ะทำไมล่ะ โอ้โหอยู่นู่นได้สามีเพียบเลย เขาบอกเยอะมากเขาพูดคำนี้นะเพราะอยู่เมืองไทยบางทีเขายังรู้สึกว่ามันบางทียังลำบากอะไรนะแต่ว่าโอเคมันก็มีสังคมที่เขาจะไปเที่ยวกลางคืนอะไรทั้งหลายเปิดเผยชัดเจน แต่เขาบอกเขาไปอยู่ที่นู่นอาจจะเป็นเพราะประชากรเมืองจีนมันมหาศาลก็ได้นะเปอร์เซ็นต์มันก็เลยเยอะ สรุปคือมีแต่เป็นลักษณะของการไม่แสดงออก ซึ่งถ้าจะบอกภาษาไทยคือแอบจิตแอบนู่นแอบนี่ไปก็แล้วแต่ ญี่ปุ่นก็มีครับ มีฮะ แล้วประเภทอย่างนี้ก็คือ ชอบมากที่จะไปอยู่อย่างที่อย่างนู้นแล้วก็ไปมีสัมพันธภาพกันเพราะเขาก็อยู่กันเป็นเซอร์แต่เขาแสดงออกไม่ได้ เพราะว่าสังคมถ้าเป็นด้านนี้โอกาสที่จะเติบโตทางด้าน หน้าที่การงานจบเลยทันที วัฒนธรรมไม่ยอมรับไม่เหมือนคนไทย นะครับ เพราะฉะนั้นมีแต่ว่าแสดงออกกันคนละแบบและแถมจะเป็นลักษณะของพวกนี้จะมีปัญหาความเครียดสูงมาก ถ้าใครที่มีพ่อถ้าใครเป็นพ่อแม่ของลูกที่เป็นกลุ่มพวกนี้นะครับ เราจะรู้สึกว่า อ่ะมันก็ดีอย่างหนึ่งเขาอยู่อย่างนี้เนี่ยเขาได้แสดงออกและได้แสดงในสิ่งที่ตัวเองรักแต่เราต้องประมาณการว่าอย่าให้เขาแสดงมากเกินไปนะของเราเนี่ยมันไม่มีขอบเขตบางทีมากเกินไปก็ไม่สวย แต่เขานี่อยู่ในกรอบจนกระทั่งเข้มเกินไป จนมีบางคนฆ่าตัวตายเพราะไม่สามารถแสดงออกในด้านพวกนี้ได้ เพราะแรงขับดันทางเพศ นะครับเป็นปัจจัยสำคัญมากๆของชีวิตของสุขภาพจิตและสุขภาพกายของคน ถ้าไม่ได้ แสดงออกที่เหมาะสมก็จะไปเกิดความเสี่ยงคือไปมีโรคเรื่องเอดส์ที่จีนยังเป็นเรื่องใหญ่อยู่ นะครับ ก็คือเรียกว่าอะไรมันอยู่ใต้ดินอ่ะ มันไม่ได้อยู่ขึ้นมาบนดินของเรานี่โอเคเอาขึ้นมาบนดินแล้วแต่ว่าใต้ดินก็ยังมีเหมือนกันนะ คือไม่สามารถแสดงออกได้มันก็อาจจะไปมีความสับสนทางเพศมีอะไรที่ไม่เหมาะสมอะไรทั้งหลายตามมา ก็ดีอย่างเสียอย่างครับก็ไม่ได้ดีทั้งหมด ครับ ครับมีคำถามไหมครับ ครับคาดว่าคงจะ
ก็ยังมีคำถามนะ
เที่ยงครับ ครับ
ก็อย่าเรียนพี่ทวีสินครับขออนุญาตเรียกพี่นะครับเพราะว่าเป็นรุ่นพี่ผมเองนะครับคราวนี้ มันมีปัญหาหนึ่งครับที่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยที่เกิดขึ้นสมัยก่อนเราคิดว่าปัญหานี้มันจะเกิดเฉพาะผู้ใหญ่ คือเป็นเรื่องของความขัดแย้งในสังคมอย่างที่เราทราบกันดี
ครับ
คราวนี้มันมีการลุกลามไปในโรงเรียนนะฮะอย่างมีการพูดคุยกันมีการปรึกษากันอย่างที่ผ่านมาอย่างยกตัวอย่างโรงเรียนหนึ่งซึ่งเป็นดูเหมือนว่าจะเป็นโรงเรียน แรกๆนะครับที่ถูกสั่งปิด นะครับเนื่องจากว่าผู้ชุมนุมไปขวางทางเข้าออกแล้วก็เกรงว่าจะมีความไม่ปลอดภัยเกิดขึ้นคราวนี้ปรากฏการณ์มันเกิดขึ้นอย่างนี้ครับคือว่า เด็กนักเรียนส่วนใหญ่ก็จะมีการเดินขบวนประท้วงนะครับให้มีการยุติการชุมนุม แต่ปรากฏว่ามีเด็กนักเรียนอีกกลุ่มหนึ่ง ในโรงเรียนเดียวกันซึ่งผู้ปกครองเนี่ยก็คือมีแนวคิดทางการเมืองเช่นเดียวกับผู้ชุมนุม